ซ่อมรถไถนายูโรนะครับ จอดมา2 ปีนะครับ หนูทำรังเลยครับ ตอนนี้ เราก็เช็คความเรียบร้อยนะครับ ต่อสายไฟ ที่หนูกัดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้1ลูกนะครับ ก็ไล่ดูอุปกรณ์ต่างๆที่เสียหายนะครับ แล้วก็ทดลองระบบ ผลออกมา ไม่เป็นไรมากนะครับ ต่อสายไฟที่หนูกัดก็ใช้ได้ สภาพของการจอดนานนะครับ หนูเข้าไปทำรังเลยครับ ไปทำรังแล้วก็มันก็กัดสายไฟเสียหาย เราก็ได้ทำการต่อสายไฟแล้วก็เช็คความเรียบร้อย เพื่อนๆมีรถ ไถนาที่เสียหายหรือเครื่องยนต์ที่เสียหายเรียกได้ครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วก็ทดลองระบบนะครับนำรถไถ มาไถใส่ผานไถเกตดู รถใช้ได้ปกติครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่างๆที่ผมลงไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ